สวัสดีครับวันนี้ผม osk gamer นะครับ วันนี้เรามาต่อกันใน Trek To Yomi กับ part ที่ อันนี้เป็น part ที่หกแล้วนะครับ โอเค
我が里、
ไปทางไหนเนี่ย บ้านและไฟยังคงลุกไหม้
炎は今なお燃え続けておる。
ทางนี้หรือเปล่า โอเค เข้าไม่ได้ อึ๊บ
まず、
ข้าจะส่งคาเงโร่ลงหลุมก่อน
かげろうの息の根を
จากนั้น
そして皆の立ち直りを助け、
ข้าจะช่วยคนของเราสร้างบ้านเรือน
皆を守る。
แล้วข้าจะคอยปกป้องพวกเขาไปตลอด
いかなる時も。
อันนี้ก็คือมาเจอกับคาเงโร่แล้วนะ โอเค ขึ้นทางนี้ อุ๊ย อุ้ย โอ้โห ตายต่อหน้าเลย อุ้ย ของสะสม เฮ้ย ตรงนี้มีคนเป็นอะไร คุยไม่ได้ด้วย โอเค เอ้ย ตายไปแล้วไม่ใช่เลยเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยโดนไปสองนัดเดี๋ยวอุ้ยสามแล้ว มาเอ้ยสี่ ต้องรีบ นี่ นี่อึ๊บ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัด อืม โอ้โดนไปสี่นัดเฉยๆเลย ไปไปฝั่งนี้ดูมีอะไรไหม น่าจะมีของให้เก็บโอเค อืมชูริเคน ไปต่อ เราต้องไปฝั่งซ้าย อุ้ย โอ้โหข้างนอก อุ้ยคนไฟลุก เขาลองเข้าไปดูนะในนี้ก่อนมีอะไรไหมเฮ้ย มีใครอยู่ไหม ไม่มีของให้เก็บหรอ เดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ไปได้ไหมโอเคไม่ได้ ได้ยินเสียงโจร นี่ไง เฮ้ย นี่ไง อุ้ย เฮ้ยย่า เอ้ย อืมอืมเสียบ ฝนตกครับตอนนี้ฝนฝนในชีวิตจริงนะตก โอเค แต่เรายังไม่หยุดไปต่อ อาจจะได้ยินเสียงฝนนิดหน่อยโอเคไม่เป็นไรนะ เออ ข้างล่างมันไปได้ด้วยอ่ะ อุ้ย นินจา นี่ไง ไอ้บ้านี่มันเก่งกว่าคนอื่นอ้าวใช่อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่กระสุนเหรออืม อือ อืม อุ้ย อ๋อ ตกลงมาทำเป็นทางขึ้นให้เราอีก
諦めない。
อืมเอ้ย นี่แน่ อืม ยังไม่ได้อุ้ย ตกลงมาข้างล่าง อ่า เมื่อกี้ยังไม่ได้ไปอีกทางเลยไม่เป็นไรนะโอเค ปึ๊บ มันอาจจะ อาจจะเป็นทางที่มาเจอกันทางเดียวกันก็ได้ โอเค มีข้างบนแล้วก็มีฝั่งนี้โอเคผมเข้าฝั่งนี้ก่อน ปึ๊บ โจร นี่ก็รอดชีวิต นี่ไง โอเคตรงนี้แค่มาเก็บของกระสุนปืนใหญ่ เปลี่ยนเป็นกระสุนปืนใหญ่โอเคเดี๋ยวได้ใช้กระสุนปืนใหญ่บ้าง ขึ้นข้างบน ปึ๊บ ไอ้คาเงโร่เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เอาผิดทาง นี่ไง ขอเติมกระสุนก่อน ไอ้หอกบ้าเอ้ยอือ อือ อือ โอ้ย ใครวะเนี่ย แกจะไม่ได้รอดไปจากที่นี่ เจอในกองด้วย โอเค
拙者が何を
แกไม่รู้หรอกว่าข้าเจออะไรบ้างวันนี้เราเองอ่ะอุ้ย
お前の最後の戦
อุ้ย เออ บ้าเอ้ย โดนปืนใหญ่ยิงไปหลายนัดเกินไปโอเค เอาใหม่ ไปครั้ง อี อุ้ย อุ้ย อืม อืม
これが
นะ
お前の最後の
ขอใหม่ อีกหนึ่งครั้ง นี่ไง หมุนตัวโจมตีเร็วทะลุเกาะโอเค เป็นฟันเร็วสองครั้งแล้วก็ไฟหน้าแล้วก็ฟันหนัก เฮ้ยมีคนมา มีคนมาช่วยแล้วมั้งอันนี้ชาวบ้านเงียบสิเขาจะเป็นพวกมันก็ได้ ข้ายอมเสี่ยงตายดีกว่าอยู่ถูกเผาที่นี่ ผมมาช่วยครับ ไหนโอ้ยหืม บ้านทำไมมันผุเหลือเกินเนี่ย เขาพูดกันอยู่ตรงไหนอะ นั่นท่านฮิโรกิ ใช่อึ๊บ นี่มันปาฏิหาริย์ ไม่นึก เรานึกว่าท่านทิ้งเราไปแล้ว ไม่มีทางหรอก อึ๊บ ไปรีบหนี โอเค ทางนี้โอเคไปไม่ได้ โอเคทางนี้อาจจะไม่ใช่ทางไปต่อ ขึ้นบันไดโอเค อึ๊บ กระสุนปืนโอเค เฮ้ย อืม จุดเซฟ นี่ไงยืนกินเหล้าเหรอ กินเหล้าไม่ดีรู้ไหม มันจะทำให้ เอ้ย หัวเราะหัวเราะ นี่ไงหัวเราะ คอขาดไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าเข้าไม่ได้โอเค อุ้ย นี่ไงเอา ดาวกระจายได้ นี่อึ๊บ อุ้ยโอ้โหมันตัดคอชาวบ้าน ตัดกันจัดๆเลย อีป้าเลย หนีไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเซฟก่อนโอเค ไปไหนวะ นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีธนูยิงมาด้วยอึ๊บ อืม อุ้ย อุ้ยนี่ไง อุ้ย ธนูไฟ อึ๊บ มาดิ
猫にはかなわんな。
อือเอาธนูไปอื้อ อุ้ยอือหือ นี่เนี่ย ปึ๊บ โอ้จุดเซฟโอเค อุ้ยมีม้าด้วย เขาไป ไม่ได้ด้วย เอาไปยืนมือเหรอ ยืนมือเหรอเฮ้ย นี่ เออ เติมกระสุนแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกระสุนอืม อุ้ย ธนูไฟ โอเค อุ้ย ซ้ายอาจจะมีของโอเค อุ้ยมีคน เป็นไรไหมครับลุง นี่คืออะไร โอเคชูริเคน เอาด้วยปึ๊บธนู โอเคหมดแล้ว ลุงผมไปแล้วนะ เราต้องไปต่อ ขวาไม่น่าจะไปได้นะโอเคไปไม่ได้ ซ้าย
こいつら百姓は何も持ってねえ。
เฮ้ย พวกนี้ไม่มีอะไรเลยก็แค่เอามันมารวมกันตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยแล้วเราก็มั่งคั่งเอง
しっかり分け前を。その程度。刻んでやる。侍と名乗る。
อุ้ย นี่ไงสู้กัน เออ อี อุ้ยอ่ะอี ตัด อีคอขาด อุ้ย ไอ้นี่มันใช้ นี่ไง เล่นหอกนะเจอธนูไป อุ้ยอ้าวโห โดนธนูยิง เฮ้ยเดี๋ยว เก็บไม่ได้แล้วเหรอ โอเคธนูเต็ม อุ้ย นี่ไงธนูเจอธนูไป โอเค
役立たずのクズ野郎が。
อุ้ย อุ้ย แลกกัน
負け犬が。
เฮ้ยอุ้ย หลบ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เลยเลย อืม
命乞いするなら今のうちじゃ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันยิงธนูย้อยมาได้ไงวะเนี่ย โอเค เปลี่ยนเป็นชูริเคน ปึ๊บ อุ้ย โอ้ระเบิด โอ้ระเบิดบ้านพังเลย ไฟพวกนี้ขวางข้ามันต้องมีทางอื่น โอเคขอเก็บของก่อน ไปทางนี้ไม่ได้ด้วยโอเคไปขวา อุ้ยอ้าวขวาไปไม่ได้ อาจจะต้องเข้าบ้านหลังนั้นแน่ ตรงนี้ ธนูโอเค ปึ๊บ
誰もおらん。行くぞ。
ไม่มีใครเหลือแล้วไปกันได้หรือยังเราควรไปดื่มและนั่งนับเงินกัน
酒を飲みながら銭を勘定する頃じゃ。お頭。逃げんなら今の。
นี่ไงนั่งนับเงิน อือนี่ไงนั่งนับเงิน อุ้ยนี่นั่งนับเงินเอาไปเลยเอาธนูไปนับ
己を買いかぶりすぎじゃ。
อู้อู้ เยอะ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  อุ้ยมีปืน นี่เสียบ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ใส่กระสุนแป๊บ อืม อุ้ยอุ้ย โอ้ อึ๊บ โอเคของสะสม เฮ้ย เสียงใครอ่ะ อ๋อ เฮ้ย ตรงนี้มีอุ้ยอุ้ย โอ้ ตรงนั้นน่าจะไปไม่ได้ ไปได้ไหมเนี่ยโอเคไม่ได้จริงๆด้วย เก็บ เอาละในที่สุดอุ้ย โดนปิดอีก กำลังจะพูดว่าในที่สุดก็มีทางไปได้สรุปเอ้ย ไปไม่ได้อยู่ดี ทางไปไม่ได้โอเค นี้ อุ้ยอู้สไลด์ เล่นสไลเดอร์อีกแล้ว ปึ๊บ ถึงหรือยังเนี่ย ไอ้คางเงโร่ อุ้ย ชาวบ้านลุง อุ้ย หูระเบิด ตายเลย อุ้ย อุ้ย โอ้ยต้องรีบไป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 โอ้ยไฟไหม้อุ้ย โอ้ยเอ้ยไหม้ไฟตายเอ้ยไปลูก ซ้ายขวาทางไหน เข้ากลาง แล้วแล้วระเบิดโอ้ยอะไรวะเนี่ย บ้านเก็บประทัดไว้ด้วยเหรอเนี่ยเอ้ย ขึ้นทางไหนเนี่ยซ้ายขวา อึ๊บ อึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อุ้ยโอ้ย ลงมาอีกแล้วอุ้ย โอ้นี่หนังไมเคิลเบย์ด้วยนะวะอือหือโอ้ ระเบิดมาถึงนี่เลย โอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว น่าจะเป็นบ้านที่ขายดอกไม้ไฟ เก็บดอกไม้ไฟไว้เยอะเกินไปอ่ะ ปึ๊บที่เซฟ ใกล้จะถึงหรือยังเนี่ยไอ้คาเงโร่เดี๋ยวลองดูซ้ายก่อนโอเคไปได้ไหม คลิกซ้ายก็ไปได้ ซ้ายมีของให้เก็บ แต่ว่าตอนนี้เก็บไม่ได้แล้วเต็มโอเคตรงนี้อะไร ของสะสมโอเค ตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว อันนี้พวกนี้เต็มหมดแล้ว ตรงที่เสาตะกี้มัน เฮ้ยช่างมัน ครั้งนี้ คาเงโร่จะพ่ายแพ้ เฮ้ย มันอยู่ในหลังนี้เหรอ
旅に出ておった
ข้ารู้เห็นการเดินทางของแก
新たな決意に満ちておる。
แกเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น
何を学んだつもりか知らぬが、
สิ่งที่แกคิดว่าได้เรียนรู้มามันเปล่าประโยชน์
足りぬわ。ただわしはお前をまた撃つだけのこと。我はこの地から己のような輩が消えるまで戦い続ける。
ข้าจะฆ่าแกอีกครั้ง ข้าจะสู้จนกว่าคนแบบแกจะหายไปจากแผ่นดินนี้
我のように優れた者は他におらぬ。
ไม่มีใครเป็นแบบข้าอีกแล้ว อุ้ย
お前は全てを失った。
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย โอ้ มันฟันรัวมาก นี่ไง อืมขอปืนใหญ่ไป ไปอีกนัดจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยมา อืมไป อุ้ย อุ้ย นี่ไง นี่ไง มันจะตายแล้วมาอี อีขาเงโร่
己にはもう誰の
แกจะไม่ได้เข็นฆ่าใครอีก
それがお前の黄泉の神での決断か。
นั่นคือหนทางที่แกเลือกในปรโลกสินะไม่แปลกใจที่แกดิ้นรนกับมัน
さぞ苦しんだであろう。己を責めながら、
แกต้องทรมานตัวเอง
我はためらいなどせぬ。
ข้าไม่เคยจะลังเลข้าแค่ใช้โอกาสที่มีอุ้ย
ただたのだ。
อือหือ มันเป็นตัวอะไรเนี่ย ปีศาจ อุ้ย โอ้โห มีพลังไฟด้วยอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง นี่ไง อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ อืมยิงไปดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวเงาด้วย นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวลูกน้องก็มา ลูกน้อง อืมลูกน้อง ขออีกนัด อืมลูกน้อง เดี๋ยว นี่ไง ไปไปลูกน้องอืมจัดไปให้หมดอือ เฮ้ย นี่ไงตายแล้วแก อืม เอาชิบหายแล้วตัวจริงอยู่นี่อือ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย นี่ หมดหมดธนูหมด อุ้ย เฮ้ยหลบ เฮ้ยเดี๋ยวรับ จะตายแล้วแกนี่ เฮ้ย
己は
แกเลือกหนทางที่เลวร้าย
たのじゃ。
แกจะถูกลืมเลือน
忘れ去られるは自然の道理。我にはそのような耳持ちはない。
แต่สำหรับข้ามันไม่เป็นแบบนั้นข้าสาบานเอาไว้ข้าจะรักษามันไปตลอด
我は誓いを立てたのじゃ。たとえこの命が尽きようとも。
ข้าถูกลิขิตมาเพื่อความยิ่งใหญ่ ข้าเกิดมาเพื่อทำสิ่งนั้น ตายซะเหอะ ไอ้คางเงโร่
闇に葬られし望み、
ความหวังถูกห้อมล้อมด้วยความมืดมิด
務めを怠るなかれ。
อย่ายอมแพ้และอย่าทิ้งหน้าที่ของเจ้า
今こそ皆殺しを頼りにしておる。手放さぬ限り、
ผู้คนต้องการเจ้ามากกว่าที่เคย ทุกชีวิตที่มียอมแพ้ยังคงสามารถรักษาเอาไว้ได้
救える命があるのだ。たとえその命が朽ちようと、
สาบานสิว่าจะปกป้องพวกเขา
皆を
แม้ชีวิตของเจ้าจะสิ้นลง
守ると誓うのだ。
息を満たし、
หายใจเข้าตั้งสมาธิ
気を抜くでない。
นึกภาพคู่ต่อสู้ของเจ้า
先を見抜くのじゃ。
โอเค โอ้โห ย้อนกลับไปให้ดูตอนเด็กนิดนึง โอเคนะครับ สำหรับ game Trek To Yomi ก็อันนี้ก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ กับเรื่องก็จบไปแล้ว พระเอกก็สามารถฆ่าคาเงโร่ที่มาบุกหมู่บ้านได้ แล้วก็ล้างแค้นให้กับ ทั้งแฟนของเรา แล้วก็อาจารย์ด้วยนะครับ สำหรับ game นี้ก็ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับ game หน้านะครับ สำหรับ game หน้าจะเป็น game อะไร เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกครั้งนึงนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับผม